Work and sleep. That's it.
Can you see your family? Can you see your kids?
No. No.
ครับในเวลานี้ผู้คนเกือบทั่วโลกต่างรู้จักชื่อของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กันเป็นอย่างดีในฐานะบุคคลสำคัญและผู้นำผู้กล้าหาญที่ประกาศความตั้งใจไม่ลี้ภัยออกจากยูเครนเพื่อที่จะได้ต่อสู้กับรัสเซียที่เดินหน้าการโจมตีจุดต่างๆมาเป็นเวลากว่าสัปดาห์แล้วขณะที่กองกำลังทหารรัสเซียนับหมื่นกำลังรุกคืบเข้ามาใกล้กรุงเคียฟทุกขณะ เมื่อครั้งที่สหรัฐยื่นข้อเสนอจะอำนวยความสะดวกกระบวนการอพยพทั้งตัวผู้นำยูเครนและครอบครัวออกนอกประเทศ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้บอกกับสหรัฐว่าการสู้รบนั้นอยู่ที่นี่ และตนต้องการอาวุธยุทโธภัณฑ์ไม่ใช่ความช่วยเหลือพาหนีใดๆ โดยคำตอบที่แสดงจุดยืนอันกล้าหาญนี้ได้กลายมาเป็น เหมือนตราสัญลักษณ์ของชาว
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну.
ยูเครนในการยืนหยัดต่อ ต้านการรุกรานของกองทัพรัสเซียทันทีครับ
Путін розпочав війну з Україною, з усім. Всім доброго ранку,
นอกจากนั้นประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังถ่ายคลิป
українці.
วิดีโอขณะเดินอยู่
Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що,
กลางกรุงเคียฟพร้อมเรียก ร้องให้สหภาพยุโรปและองค์กรระหว่างประเทศทั้งหลายให้การสนับสนุนยูเครนในการต่อสู้รับมือกับรัสเซียด้วย
немов я закликаю складати зброю.
ก่อนที่คลิปดังกล่าวจะถูกเผยแพร่ต่อออกไปทั่วโลก ผู้นำคนปัจจุบันนี้ซึ่งมีอายุ 44 ปีก้าวขึ้นรับตำแหน่งบริหารประเทศเมื่อฤดูใบไม้ผลิปีคศ 2019 หลังได้คะแนนเสียงสนับสนุนถึง 73.2% ทำให้เอาชนะอดีตประธานาธิบดีเพโตร โพโรเชนโกไปได้อย่างขาดลอยครับมีผู้สังเกตการกล่าวว่าการเดินแผนเลือกตั้งจนได้ชัยชนะของผู้นำยูเครนคนปัจจุบันนั้นเป็นเหมือนศิลปะการเลียนแบบชีวิตจริง เพราะก่อนที่เขาจะลงสนามเลือกตั้งนั้น ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงซีรีส์ทางโทรทัศน์ชื่อ Servant of the People โดยเขารับบทครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของยูเครนและในปีคศ 2018 มีการก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นที่ตั้งชื่อตามซีรีส์โด่งดังนี้ และสมาชิกในพรรคยังได้เสนอชื่อเซเลนสกี้ให้เป็นตัวแทนลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วย ด้วยการชูประเด็นต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งคล้ายๆกับตัวละครที่เขาแสดงในซีรีส์ดำเนินไว้ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เกิดที่เมืองคริฟยีรี ซึ่งอยู่ในภูมิภาคที่มีการใช้ภาษารัสเซียสื่อสาร เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าว พื้นที่นั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตอยู่ครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ซึ่งนับถือศาสนายูดาห์หรือศาสนายิวเปิดเผยว่าสมาชิกในตระกูลของเขานั้นต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากในช่วงเกิดพันธุฆาตระหว่างสงครามโลกครั้งที่2หรือโฮโลคอสต์ในด้านประวัติการศึกษานั้นผู้นำยูเครนคนปัจจุบันจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติคริฟยีรี แต่กลับไม่สนใจที่จะประกอบอาชีพตามสายที่เรียนมาและเริ่มต้นเป็นนักแสดงในวงการตลกแทนและประสบความสำเร็จมากมายในวงการบันเทิงซึ่งรวมถึงการเป็นผู้ชนะการแข่งขันรายการเรียลิตี้เต้นรำ Dancing with the Stars เมื่อปีคศ 2006 ก่อนจะร่วมแสดงนำในภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้หลายเรื่องในช่วงระหว่างปีคศ 2009 และ 2019 ครับ เมื่อประธานาธิบดีเซเลนสกี้ชนะการเลือกตั้งแล้วก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาลในปีคศ 2019 นั้น ยูเครนกำลังอยู่ในภาวะขัดแย้งที่ลากยาวมาถึง 5 ปี กับกองกำลังติดอาวุธแบ่งแยกดินแดนที่ควบคุมเขตปกครองดอนเนสและลูฮันสก์ซึ่งรวมกันเป็นที่รู้จักในนามแคว้นดอนบาส โดยกลุ่มดังกล่าวได้รับการหนุนหลังโดยรัสเซียมาโดยตลอด ขณะที่รัสเซียเองก็ทำการยึดครองคาบสมุทรไครเมียที่ตนผนวกเข้ากับประเทศเองเมื่อปีคศ 2014 ด้วย สำหรับชาวอเมริกันแล้วชื่อของประธานาธิบดีเซเลนสกี้เริ่มเป็นที่คุ้นหูในปีคศ 2019 ระหว่างการดำเนินการถอดถอนอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพราะรัฐสภาสหรัฐอนุมัติงบประมาณสนับสนุนทางการทหารมูลค่า 400 ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยยูเครนรับมือกับปัญหาความขัดแย้งข้างต้นแต่รัฐบาลยุคโดนัลด์ทรัมป์ปฏิเสธที่จะนำส่งงบช่วยเหลือดังกล่าวโดยไม่ให้เหตุผลว่าทำไมครับ
За наші права.
และการปฏิบัติหน้าที่ผู้นำประเทศของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นับตั้งแต่รัสเซียส่งกองทัพบุกยูเครนทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกขณะที่ความนิยมในตัวเขาภายในประเทศก็พุ่งขึ้นจากระดับต่ำก่อนหน้านี้แม้แต่ในกลุ่มนักการเมืองฝ่ายค้านที่ปกติมักออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำคนปัจจุบันต่างๆนานาแต่ก็กลับมาแสดงความชื่นชมต่อความพยายามในการระดมผู้คนให้ออกมารับมือกับรัสเซียอย่างต่อเนื่องครับอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีเซเลนสกี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์พอควรหลังออกมาแสดงความเห็นในเชิงไม่เชื่อรายงานข่าวกรองของสหรัฐว่าประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียมีความมุ่งมั่นที่จะส่งกองทัพบุกยูเครนจริงผู้ที่ติดตามความเป็นไปในยูเครนให้ความเห็นว่าท่าทีของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ที่เชื่อมั่นว่าประธานาธิบดีปูตินนั้นเพียงต้องการจะขู่เกทับเท่านั้นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ประชาชนชาวยูเครนไม่ได้เตรียมตัวมากพอที่จะรับมือกับการรุกรานซึ่งจะมีความพร้อมมากกว่าที่เป็นอยู่หากผู้นำยูเครนจะยอมฟังและเชื่อในคำเตือนของสหรัฐอย่างจริงจังครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน